เมื่อช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดถึงกันเรื่องของการผลิต หรือว่าวงการภาพยนตร์หนังโป๊อยากจะให้มีความเป็นเสรีเหมือนในต่างประเทศเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมือนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับที่ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ว่าเป็นธุรกิจที่สามารถดำเนินการได้แล้วก็อยู่ในกรอบของกฎหมายของเขานะครับแต่บ้านเรายังไม่เปิดครับนิด้าโพลก็เลยออกมาสำรวจพี่น้องประชาชนไม่ได้เป็นการตอบแบบสอบถามแต่ว่าเป็นการโทรไปสอบถามเลยนะครับปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยครับ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับออกมาเปิดเผยผลสำรวจประชาชนเรื่องของหนังโป๊เสรีว่าจะเอาหรือไม่เอาเนี่ยนะครับการสำรวจเกิดขึ้น 22-24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปทุกภูมิภาคระดับการศึกษาแล้วก็อาชีพ หลากหลายสาขาทั่วประเทศนะครับกลุ่มตัวอย่างที่มีการสำรวจกัน 1,315 ตัวอย่าง ในหัวข้อเรื่องสามารถผลิตหนังโป๊ได้อย่างเสรี อันนี้นะครับมีการใช้วิธีการโทรสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เลยนะครับไปสอบถามพูดคุย ว่าเอ๊ะเคยดูหนังแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับปรากฏว่า ส่วนใหญ่ 54.14% บอกว่าไม่เคยดูครับ ขณะที่อีก 45.78% บอกว่าเคยดูแต่ว่ามีส่วนน้อยนะครับ 0.08% ไม่ทราบไม่ตอบและก็ไม่สนใจ
ครับ
เมื่อไปถามความคิดเห็นต่อข้อเสนอครับบอกว่าเอ๊ะสามารถผลิตหนังโป๊ได้อย่างเสรีคิดว่าอย่างไร ส่วนใหญ่ 62.89% บอกว่าไม่เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าส่งผลเสียต่อเด็กและเยาวชนทำให้หมกมุ่นเรื่องเพศมากจนเกินไป และประเทศไทยก็เป็นเมืองพุทธขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของประเทศอาจจะทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมแล้วก็การล่วงละเมิดทางเพศเพิ่มมากขึ้น รองลงมา 14.15% บอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย 62.89 นะครับ 14.15 บอกไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าอาจจะส่งผลเสียต่อเด็กและเยาวชนยากต่อการควบคุมอาจจะเกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบและประเทศไทยเป็นเมืองพุทธที่จะให้เปิดเสรีแบบนี้เลยไม่ได้ แต่ว่าบางส่วนครับ บางส่วนก็เสนอว่าควรจะมีขอบเขตเช่นการจำกัดช่วงอายุไหม แต่ก็มีราวๆ 12.5% นะครับที่บอกว่าค่อนข้างเห็นด้วยเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วให้การยอมรับนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์แล้วก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่สามารถทำได้ก็มีคนคิดเห็นแบบนี้ประมาณ 12.55% นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกประมาณเกือบๆ 8% 7.98 บอกว่าเห็นด้วยมากครับเพราะว่าสังคมปัจจุบันเปิดกว้างยอมรับเรื่องเหล่านี้แล้วและเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์เป็นการสร้างอาชีพเป็นการสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์หนังโป๊ด้วยขณะที่บางส่วนก็ระบุว่าถึงไม่เปิดเสรีก็มีการลักลอบการผลิตกันอยู่แล้วนะครับ